ถ้ำผาจรุยหรือถ้ำพระอภิรมย์ตั้งอยู่ที่ตำบลป่าแงะ อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย อยู่ทางทิศเหนือของอำเภอป่าแดด ห่างจากตัวอำเภอไม่ไกลนัก อยู่ทางทิศเหนือของอำเภอป่าแดด มีความยาวของยอดดอยที่ตั้งถ้ำนี้ประมาณ 1.8 กิโลเมตร วาดวางตัวตามแนวนอนทิศเหนือใต้ ส่วนตัวถ้ำอยู่ทางด้านใต้สุดของดอยลูกนี้ ถ้ำผาจรุยนั้นเป็นถ้ำที่มีความยาว ศักดิ์สิทธิ์ สวยงาม ทั้งยังมีพระพุทธรูปปางสมาธิประดิษฐานในบริเวณถ้ำ ความเป็นมาของถ้ำนี้ วัดนี้ ครั้งหนึ่ง บุคคลสำคัญของโลกอย่างหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่ของธรรมยุตนิกาย หรือสายกรรมฐานพระป่า ได้ธุดงค์มาบำเพ็ญภาวนาที่ถ้ำผาจรุยแห่งนี้ ชาวบ้านได้สร้างกุฏิให้ท่านได้พัก หลังจากนั้นบรรดาลูกศิษย์ของท่านก็ได้แวะเวียนมาบำเพ็ญภาวนาที่ถ้ำผาจรุยจนเกิดเป็นที่พักสงฆ์ จากนั้นหลวงปู่เผด็จ ประภัสสโร อดีตเจ้าอาวาสได้มาอยู่จำพรรษาและพัฒนาขึ้นจนเป็นวัดถ้ำผาจรุยในปัจจุบัน อ๋อนี่เป็นปากถ้ำถ้ำอะไรนะครับอาจารย์ถ้ำลอด
แค่ปากนะ ถ้ำนารอด
ถ้ำนารอด
ถ้ำฤาษีนารอด
ถ้ำฤาษีนารอดนะครับ นี่ดูรู นี่เป็นวิดีโอที่ผมถ่ายแต่ไลฟ์สดไม่ได้ นี่ครับเป็นถ้ำอย่างนี้ครับ เป็นรูอย่างนี้ อาจารย์ก็มุดเข้าไปนะ
มุดเข้าไป
มุดเข้าไปแล้วก็มุดลงไปก็หัวมันจะชันๆหน่อยนึงเนาะ <laughs> อุ้ยเย็นมากนะครับ ดูที่ถ้ำนี้นะครับ ผมมาที่อำเภออะไรนะครับอาจารย์
อำเภอป่าแดด
อำเภอป่าแดดจังหวัดพะเยา
จังหวัดเชียงรายเชียงราย
พะเยาหรือเชียงรายอ๋อเชียงรายแล้วเนาะ โอ้นี่ครับ โอ้ทุกวันพระหรือเปล่าครับ อาจารย์ที่จะมา หรือตอนนี้ยังไม่ได้ทำ
อ๋อต้องรอออกพรรษาโยมตอนนี้ก็อยู่ในกุฏิใครกุฏิมันก่อน
มันชื้นเนาะ
มันชื้นแต่ถ้าออกปุ๊บออกพรรษาเนี่ยพระก็จะหาที่วิเวกหาที่เงียบสงบสงัดอย่างเงี้ย
ชื้น ต่างคนต่างไปหรือว่าไป
ต่างคนต่างไปเลยใครจะ
แยกย้ายไปทางไหนก็ไป
ใช่ใครจะอดอาหารใครจะถือศีล
พระอาจารย์อยู่นี่จำพรรษาอยู่นี่นานยังครับ อยู่วัด
กำลังมาหนึ่งพรรษานะอาจารย์ก็
อ๋อเมื่อก่อนอาจารย์อยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ญี่ปุ่น
อ๋ออยู่ญี่ปุ่น
ทำงานอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็กลับมา
อ๋อทำงานญี่ปุ่นแล้วก็เมื่อมาบวช
บวช
บวชแล้วอยู่นี่เลยใช่ไหมครับ
อยู่นี่เลยได้ 3อยู่ญี่ปุ่นได้3
อ๋อ
ปีก็มาบวช
อืม
โอ้ยขนาดถ้ามันลงไปง่ายนี่ก็ ดีเนาะ
ครับ
ข้างในมันสวยสวยมากเลยนะ
เอ อ
มันเป็นถ้ำสมัย
เนี่ยครับดูครับ นี่ปากถ้ำนะครับที่พระอาจารย์พาผมมาถ้ำนารอดนะครับนี่จะเป็นเล็กๆเนี่ยเล็กมากเลยนะครับแต่ว่า
ถ้ำฤาษีนารอด
พระอาจารย์นี่ไปนะครับที่เป็นรูปากถ้ำนารอดครับทำไมถึงว่านารอดอาจารย์
เพราะว่าก็ไม่รู้อะเนาะก็ตาม
นาบุญเหรอมันเป็นนาบุญประมาณนี้ป่ะ
มีฤาษีอยู่เขาก็เรียกว่าถ้ำฤาษีนารอด
อ๋อนะครับดู นี่เป็น ด้านบนอาจารย์จะพา ไปดูอีกทีนึงครับว่า
ใส่ข้าวไว้เนาะ
นี้ผมไลฟ์สดไม่ได้ครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ต <laughs> ดูชันมาก
ที่โยมขึ้นมาดูแล้วยัง
ยังไม่กล้าครับ
ยังไม่ขึ้นมา
ไม่กล้า <laughs> ขอดูถ้ำนะครับ นี้ผม เป็นวิดีโอนะครับสั้นๆให้ เดี๋ยวค่อยลงอีกทีนะครับว่า อะไรต่อไปนี่เป็นถ้ำอะไรครับอาจารย์
อันนี้เป็นถ้ำ อันนี้มันไม่มีชื่อนะ แต่ว่า สมัยก่อนเขาว่า แม่ชีมีอะไรเข้ามาแล้วก็มาตกอยู่ที่นี่นะ
แม่ชี
เขามาเสียชีวิตอยู่ที่นี่น่าจะหลายศพอ่ะ
โอ้เป็นลึกเหวลึกลงไปใช่ไหมครับ
เหนียวลึกเลย
อืม นี่ไม่สามารถมองเห็นโอ้ยแล้ว อุ้ยเป็นรูอย่างนี้เลย
อันตรายถ้ำนี้นะ
อืมเดี๋ยวปิดไว้เลยใช่ไหมครับ
เขาเลยปิดไว้ไม่ให้ลงไป อันนี้แค่คร่าวๆเนาะ
ครับคร่าวๆดูก่อนครับ
ถ้าถึงข้างบนนี่โอ้ยมันหลายถ้ำ
อืม
ขึ้นไปที่นี่ไปที่นู่นได้หมด แต่วิวมันสวยนะข้างบนเนาะ
ครับ
เรียกว่าถ้ำอะไรถ้ำสมุนไพรถ้ำนกฮูกถ้ำนก
อืม
มีหลาย
อืมครับอาจารย์ นี่เป็นกุฏิ
อันนี้
ที่อาจารย์มา
สำหรับภาวนา
หรือให้คนมาเวลามีปัสนา ทุกวันนี้มีมาโยมมา
มีบ้าง
ทำบุญอะไรอย่าง
ทำบุญเหรอ
มาไอแบบว่ามาจำศีลหรือว่ามาภาวนาอย่างเงี้ยครับ
นี่ว่า อ๋อ โยม มา จำศีลอยู่ เอาแล้วก็มาคนนึงมา7 วัน
ครับ
7 วันก็ได้สิ่งที่ดีไป
อืม
ก็ความเงียบสงบมันก็ ทำให้เกิด
มาจำศีลเนาะ
มีสมาธิสติปัญญา
ภาวนาบุญทีนี้ชันมากนะครับเนี่ย เดี๋ยวติดตาม YouTube ผมนะครับน่าจะ มาสัมภาษณ์ ลงถ้ำลงละเอียดอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ
อันนี้เป็นละเอียดต้องใช้เวลานะ
ครับผม นี่ก็เป็น จะเป็นผึ้งอ่ะผึ้งอาจารย์ไม่ต่อเนาะ
มันไม่ต่อยพึ่งนี้นะ
ผึ้งเยอะมากนะครับดูดิ แต่ก็ ลุกผุบผลับผุบผลับเหมือนกัน <laughs> นี่ครับเป็น ถ้ำผาจรุยเหรอจรุย
ส่วนมาก วัดหลวงปู่ชอบนะจะเป็นแบบนี้ทุกวัดเลย มีถ้ำมีอะไรนะ ตอนที่พระไปจังหวัดเลยมาก็เป็นแบบนี้เกียบมันเหมือนกันทุกเรื่องวัดโคกมนวัดอะไรเนาะ
หลวงปู่ชอบกับหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝั้นนี่มาพร้อมกันไหมอาจารย์หรือว่ามาทีละ
ทีละองค์อ่ะน่าจะทีละองค์
องค์ก็มาเจอที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เขาเลยทำรูปปั้นไว้ รูปเหมือนเนาะ
ครับ
รูปเหมือนครูบาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้ว่าท่านเคยมาปฏิบัติธรรมมาพัก
อันนี้เป็นศาลาเลยครับอาจารย์เนี่ยข้างซ้ายเราเนี่ย
อันนี้เหรอ
ครับ
อันนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุ
หินเพิ่งโผล่หรือว่าโผล่มานานแล้วครับ
หินนี้นะ
ครับ
หินนี้เป็นโอ้สมัยนานแล้วกี่พันปีไม่รู้เลยโยมเนี่ย
อ๋อขึ้นมาแล้วก็ทำศาลา
แต่สมัยก่อนมันจะมีเรื่องเล่าอยู่
อ๋อทำศาลาครอบอีกทีหนึ่ง
ลิงมันเยอะนะทำทับไว้
ครับ
ลิงเผือก
นี่เป็นกุฏิหลวงปู่
กุฏิหลวงปู่มั่น
มั่น นะครับนี่เป็นขวามือนะครับนี่เป็นคร่าวๆนะครับจะ เดี๋ยว ติดตาม ผมจะมาสัมภาษณ์พระอาจารย์แล้วก็อยู่ ลง YouTube อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นศาลา ศาลากลางน้ำนี่เป็นชื่ออะไรครับอาจารย์
ศาลาเขมโก
เขมโก
ของเป็นลูกศิษย์ของ หลวงปู่เกษม
หลวงปู่เกษม
น่าจะศรัทธาของหลวงปู่เกษมเขามาสร้างให้
อ๋อ
ศาลากลางน้ำ
ครับ
มีสัญลักษณ์มีหนูอยู่ข้างบนอยู่นะ
หนูนี่คือ
หนูนี่สัญลักษณ์ของหลวงปู่มั้งเนี่ย
หลวงป
หลวงปู่เกษม
ู่เกษมอ๋อ
หลวงปู่เกษมเขมโก
ท่านปลูกเสกวัตถุมงคลเป็นหนู ประมาณนี้ไหม
หนูนี่ ไม่รู้นะคะก็ไม่รู้แต่ว่า
<laughs>
มันก็ประมาณนั้นแหละ
นี่ครับหลวงพี่ก็ นี่ครับสวยงามมากนะครับมา ติดตาม วัดถ้ำผาจรุย
มาจะดู
ก็มีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ นะครับ แล้วก็มี
อันนี้เพิ่งเอามาใหม่
ฮะเมื่อมาใหม่
เพิ่งมาใหม่นะเขาเพิ่งบวงสรวงไม่กี่วันนี้นะ
อ๋อเหรอ เพิ่งเอามาใช่ไหมครับเนี่ย
เขาถวายให้เฉยๆนี่แหละ
อ๋อ
เพราะว่าเขาฝันเห็นเนี่ยมี ยักษ์สองตนอยู่ที่นี่
เหรอฮะ ปรากฏอยู่ที่นี่
แล้วเขาก็ทำมาให้
อืมโยมจะสื่อ
แต่เป็น ศรัทธาที่อยู่นี่นะอำเภอพานนี่นะ
ครับ
แต่เขาทำงานอยู่ ประเทศนอก
อืม เดี๋ยวไปใกล้ๆหน่อยครับอาจารย์ มีที่มาที่ไปนะครับ ก็คือว่า คนทำงานที่ต่างประเทศ
ประเทศนอกเขาฝันเห็น
คนที่นี่แหละคนอำเภอพาน
คนอำเภอพาน
ครับ ก็นิมิตเห็นว่า เขาให้สร้างที่นี่หรือว่าบอกว่าให้มาสร้าง
ไม่เขาเห็นแค่ว่า มีอยู่ตรงนี้มีอยู่ตรงนี้สองตนนี่ฝันเห็น ประมาณนั้นแหละ
อืม เอาแสดงว่าไม่ใช่ท้าวเวสสุวรรณทั้งสององค์หรือว่าเขาทำให้สององค์
เขาทำให้สองวงเลย
อ๋อระบุมาเลยใช่ไหมครับ
ระบุมา
อื
เขาก็ว่าทำแบบนี้มาเขาก็ทำเสร็จเขาก็บวงสรวงก็เสร็จกันไป
ม อ๋อครับครับ อ่ะ นี่เป็น
พาไปตีละครั้งก่อน
ครับผมครับ
ถือโอกาสไปนั่นไง
นี่ครับใน
เจ้าอาวาสเขาอยู่ตรงนั้นเลย
ไหน
นั่นไงถือโอกาสไปกราบท่านเลย
เนี่ยเหรอ อ่ะที่เดินอยู่นะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เนี่ย
อ๋ออ่าครับผม